นโยบายสาธารณะและการวางแผน Public Policy and Planning ศึกษาแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะและการวางแผน ประเภทและวิธีการกำหนดนโยบายของรัฐ อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมต่อนโยบาย การนำนโยบายไปกำหนดเป็นแผนและโครงการ เทคนิคและลักษณะการวางแผน ศึกษาเฉพาะกรณีการกำหนดนโยบายและการวางแผนของไทย นโยบายสาธารณะ Public Policy การวางแผน Planning แนวคิดเบื้องต้นเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะ จะศึกษาเกี่ยวกับ ความหมายนโยบายสาธารณะ องค์ประกอบนโยบายสาธารณะ ประโยชน์และความสำคัญของการศึกษา วัตถุประสงค์ นโยบายสาธารณะ ประเภท กระบวนการ วงจรนโยบายสาธารณะ ตัวอย่างนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมือง ตัวอย่างของพรรคเพื่อไทย ตัวอย่างของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็นโยบายที่ใช้ในการหาเสียงนะคะ นโยบายสาธารณะ คือเครื่องมือที่สำคัญของรัฐในการบริหารประเทศ ทิศทางการพัฒนาของประเทศ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับประชากรของประเทศทั้งทางตรงและทางอ้อม ความหมายนโยบายสาธารณะ ของนักวิชาการ โทมัส อาร์ได สิ่งที่รัฐบาลเลือกที่จะกระทำหรือไม่กระทำ เดวิด อิสตัน การจัดสรรผลประโยชน์หรือคุณค่าแก่สังคม โดยบุคคลผู้มีอำนาจสั่งการ จากการจัดสรรค่านิยมทางสังคม เจมส์ แอนเดอร์สัน การปฏิบัติของรัฐที่มีวัตถุประสงค์ โดยคนคนเดียวหรือคณะบุคคล ต้องมีวัตถุประสงค์ แนวทางปฏิบัติ ปฏิบัติจริง ผลเชิงบวกหรือเชิงลบ ความหมายนโยบายสาธารณะ คาร์ล เจ เฟรดริก ข้อเสนอเกี่ยวกับการกระทำของบุคคล กลุ่มบุคคล หรือรัฐ ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ประกอบด้วยปัญหา อุปสรรค และโอกาส คลาร์ก คอสแลนด์ ขั้นตอนการปฏิบัติที่เกิดขึ้นโดยเจตนา เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของหน่วยงาน หรือบุคลากรของรัฐในการแก้ปัญหาสาธารณะ มาร์ค คอนซิได มีการกำหนดความชัดเจนของค่านิยมและความตั้งใจของสังคม มีพันธะผูกพันในการจัดสรรงบประมาณและบริการ ให้สิทธิและเอกสิทธิ์แก่ประชาชน ความหมายนโยบายสาธารณะของนักวิชาการไทย อมรรักษาสัตว์ ความคิดของรัฐบาลที่ว่าจะทำอะไรหรือไม่อย่างใด เพียงใด เมื่อใด ประกอบด้วย3องค์ประกอบ 1. การกำหนดเป้าหมาย หลักการ 2. กลวิธีปฏิบัติ 3. การเตรียมการสนับสนุน กุณธนะธนาพงศธร แนวทางกว้างๆของรัฐบาลของประเทศ กำหนดขึ้นเป็นโครงการ แผนงาน เป็นหนทางในการปฏิบัติต่างๆ องค์ประกอบนโยบายสาธารณะ เจมส์ แอนเดอร์สัน การกระทำที่มีเป้าหมายชัดเจน แนวทางในการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ สิ่งที่รัฐบาลควรกระทำเพราะเป็นหน้าที่ของรัฐ เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของรัฐ ที่จะกระทำหรืองดเว้น เอกสารที่มีผลทางกฎหมาย จุมพล หนิมพานิช มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน มีความสอดคล้องส่งเสริมกัน เป็นแนวทางปฏิบัติกว้างๆของรัฐบาล ผ่านกระบวนการ มีความเป็นไปได้ในการนำนโยบายไปปฏิบัติ เป็นกิจกรรมที่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นทางเลือกที่รัฐบาลจะกระทำจากผลการวิเคราะห์ มีการประกาศให้ประชาชนรับทราบ ประโยชน์ของนโยบายสาธารณะ ทำให้ได้รับความรู้ความเข้าใจ ทำให้ทราบถึงกระบวนการสาธารณะ ทำให้ทราบถึงประสิทธิภาพสถาบันทางการเมือง ทำให้ทราบถึงวิธีการต่างๆในการวิเคราะห์ ความสำคัญของนโยบายสาธารณะ ความสำคัญต่อผู้มีส่วนได้เสีย ความสำคัญในฐานะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศ ผู้มีส่วนได้เสีย ความสำคัญต่อประชาชน ปัญหา ป้องกันพัฒนา ความสำคัญต่อนักการเมือง การจัดสรรคุณค่าทางสังคม ความสำคัญต่อนักบริหาร ประสิทธิผล ประสิทธิภาพ ความสำคัญต่อนักวิชาการ วิเคราะห์ ประเมินผลนโยบาย เครื่องมือในการพัฒนาประเทศ เครื่องมือของรัฐบาลในการสร้างเศรษฐกิจพอเพียง เครื่องมือของรัฐในการสร้างสังคมที่พึงประสงค์ สังคมคุณภาพ สังคมแห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้ สังคมสมานฉันท์ เป็นเครื่องมือของรัฐในการสร้างความมั่นคงแห่งชาติ การต่างประเทศ การอำนวยความยุติธรรม เครื่องมือของรัฐ ในการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ เป็นเครื่องมือของรัฐในการพัฒนาสังคม การแก้ปัญหาความยากจน